ครับสวัสดีเพื่อนสมาชิก ทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้า ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง นะครับ วันนี้ตื่นสายหน่อยเนื่องจากเป็นวันหยุด ก็เลยลงมาให้อาหารช้านะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดู ปลาการให้อาหารปลาช่วงเช้ากันดีกว่านะครับ วันนี้ลงมือให้อาหารเองเลยนะฮะ อาหารก็เป็นอาหารเม็ดขนาดกลางอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับ การให้อาหารเนี่ย ผมจะเน้นการ หว่านไปทั่วๆบ่อนะครับเพื่อให้ตัวเล็กๆที่เข้ามาไม่ถึงเนี่ย นะครับจะได้มีโอกาสเข้ามากิน นะครับ ถ้าให้เฉพาะจุดๆเดียวเนี่ย นะครับไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยมันจะเข้าไม่ถึงนะครับก็เลยต้องให้ลักษณะเป็นการกระจายในบ่อ นะฮะ สำหรับอาหารนะครับที่ใช้เลี้ยงของผมนะครับก็จะเป็นอาหารเม็ดเล็กขนาดนี้ นะครับ แนะนำเพื่อนสมาชิกนิดนึงว่าเวลาไปซื้ออาหารเนี่ย เรา เรา อย่าไปซื้อตามร้านอาหารที่อาหารปลาที่เขาขายเป็นที่ขายพวกยี่ห้อนะครับ ไม่งั้นมันราคาต้นทุนมันจะสูงขึ้นอีกเยอะนะครับอย่าง ที่ผมใช้เลี้ยงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอาหารพวกอาหารปลาดุกนะครับโดยซื้อ ซื้อตามที่นั่นนะครับที่เขาที่ไม่มี ยี่ห้อนะครับราคามันจะถูกลงมาแต่โปรตีนเนี่ยมันจะค่อนข้างจะสูง อย่างเช่นอาหารชุดนี้นะครับเป็นอาหารปลาดุกเลยนะฮะ อาหารปลาดุกนี่โปรตีนมันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้ว นะครับกระสอบเนี้ยแต่ละกระสอบนี่มันราคาประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับผมจำไม่ได้ว่าสองร้อยเท่าไหร่สองร้อย สองร้อยไปปลายเนี่ยมั้งฮะ สองร้อยหกสิบ หรือเท่าไหร่นี่แหละครับ แต่ถ้าเราไปซื้อตามอาหารปลาดุก ในโปรตีนแบบนี้จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ บาทถึง สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ มันจะ เกือบ ค่อนครึ่งละเลยครึ่งไปนิดนึงนะครับ ฉะนั้นก็แนะนำเพื่อนสมาชิกนะครับว่า ให้ใช้อาหารที่ที่ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอะยี่ห้อหรืออะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ตัวนี้จะช่วยลดรายจ่ายไปเป็นร้อยกว่าบาทเลย อันไหนที่เรา ประหยัดหรือลดต้นทุนได้เราก็ต้องทำนะครับ อย่างอย่างค่าอาหารอะไรเนี่ย นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการประหยัดก็มี สมาชิกบางท่านก็สอบถามผมมาแล้วค่าไฟค่าอาหารเนี่ย นะครับ มันไม่เปลืองเหรอนะครับ ค่าไฟผมตกเปิดปั๊มไว้เนี่ย ผมประมาณเดือนละร้อยไปปลายถึงสองร้อยนะครับ ค่าไฟผมไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนค่าอาหารนะครับ ค่าอาหารเนี่ยจะตกอยู่ที่ ประมาณ กระสอบครึ่งต่อเดือน ถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณ สามร้อยกว่าบาท สามร้อยนิดๆนะครับ สามร้อยนะครับ ก็ถือว่าไม่เปลืองนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้ออาหาร ตามที่สำเร็จรูปที่มีตรามีห้อเนี่ยมันก็จะ ขึ้นไปเกือบอีกเท่าตัวหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ ให้ข้อคิดเพื่อนสมาชิกไว้นะครับ ในการซื้ออาหาร นะครับ อันนี้หมายถึงว่านะครับที่บอกว่าสามร้อยปลายกระสอบครึ่งหมายถึงว่าปลามันที่โตแล้วนะครับ ถ้าตอนเด็กๆตอนเล็กๆเนี่ย นะครับปลาที่เล็กๆมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เดือนละประมาณแค่ อาหารเม็ดเล็กๆอะฮะมันก็ประมาณร้อยกว่าบาทเองนะครับ มันจะมาเริ่มเปลืองเมื่อปลาที่มันโตแล้วนะครับ โตแล้วประมาณนี้ นะครับ ก็จะเพิ่มตามตามขนาดของปลาขึ้นไป อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับผู้ที่คิดจะเลี้ยงปลานิลในกระชังบกนะครับ ระบบป้องกันนะครับ เนี่ยฮะขึ้นตะข่าย นะครับ ผมเคยเจอปัญหานี้มาแล้ว นะครับ มันจะมีพวก นก พวกนกนกขาวนกอะไรมากินนะครับ ช่วงนั้นก็ไม่ได้เอะใจอะไร นะครับ เรา โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับ หลายร้อยตัวเหมือนกันกว่าจะกว่าจะจับตัวได้นะครับ เราต้องทำป้องกันใบไม้ป้องกันพวก นกพวก สัตว์ที่มันมากินปลาแมวแม้กระทั่งแมวนะครับ แมวเนี่ยบางทีมันยังลงมากินของเราเลยนะครับ ฉะนั้นก็ต้อง ทำระบบป้องกันไว้ดีๆนะครับ ก็ เพื่อนสมาชิกหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ยัง ว่างหรือยังคิดจะทำเนี่ยผมผมอยากแนะนำให้ทำเลยนะครับผมเคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับ คืออย่างผมนี่มีงานหลักอยู่แล้วนะครับมีอาชีพหลักอยู่แล้วนะครับผมก็ทำเป็นอาชีพเสริม คือทำแบบเพลินๆทำแบบว่ามันมันได้ผลนะครับ ไม่ต้องไปตอบ โจทย์ตอบอะไรใครที่ไหนเลยว่าเลี้ยงปลานิลในผ้าใบเนี่ยขนาดเล็กๆเนี่ย สองเมตรคูณหกเมตรมันโตไหมนะครับอย่างอันนี้คือคำตอบที่ที่ชัดเจนเลยครับว่ามันสามารถโตได้ในระดับเกือบเทียบเท่าบ่อดิน นะครับ ถ้าเราให้อาหารการบริหารจัดการน้ำดีๆเรื่องอากาศด้วยนะครับลงมือทำเลยครับ รับรองผมว่าถ้าขายเอาตามตลาดนัดขายเป็นตัวขายทอดอะไรเนี่ย มันจะเพิ่มรายได้ให้กับเราเลยแหละ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีอะไรดีๆก็มาแนะนำติชมติติงกันได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความรู้นิดหน่อยนะครับส่วนใครที่ท่านใดที่ รู้มีข้อมูลมีความรู้ความอะไรแล้วก็ชมมันผ่านไปนะครับอันนี้ผม ลงให้สำหรับเพื่อนสมาชิกใหม่ๆที่ต้องการจะทำนะครับหรือหารายได้เสริมในครอบครัวนะครับ คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่อดตายแน่นอน ครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับสวัสดีครับ